But I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ส่งงานเป็น Honda Wave 110i นะครับผมไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับ ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนใส่เป็น LED ตัวนี้มานะครับ ก็พอใช้ได้แต่ยังไม่จบนะครับ ลูกค้าเลยตัดสินใจนะครับมาปรับเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-Xenon ตัวนี้เป็น New Series นะครับผม วงแหวนจะเป็น SMD สีขาวนะครับ ตัวนี้ วงแหวนตัวนี้นะครับ ลูกค้าทำสวิตช์เปิดปิดแยกนะครับผมนี่เปิดสวิตช์นะครับ วงแหวนจะติดแบบนี้แล้วเมื่อเราเปิดไฟหน้านะครับ วงแหวนจะ drop ลงด้วยนะครับผม นี่ครับสังเกตดีๆนะครับปึ๊บเปิดไฟหน้าจะมีการ drop วงแหวนลงนะครับ เป็น2 step แบบ Daylight Daytime นะครับนี่วงแหวนเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้สามารถเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกตินะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับผม สวิตช์ไฟหน้านะครับ ใช้เป็น3 step นะครับสำหรับ LED Xenon โดยตรงนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะทนกว่านะครับจะไม่เหมือนสวิตช์ที่ขายตาม ร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับพวกนั้นถ้ามาเจอ LED หรือ Xenon เนี่ยสวิตช์ตัวนี้จะพังนะครับผมแต่ตัวนี้ใช้กับ LED หรือ Xenon ได้เลยนะครับ ทางร้านติดตั้งไปให้เรียบร้อยนะครับผมเป็น3 step นะครับ เปิดมา step แรกนะครับเป็นไฟต่ำนะครับผม ตัวนี้นะครับ Cutoff นะครับขึ้นทางซ้ายลงทางขวาตามกฎหมายประเทศไทยเลยนะครับ อันนี้เป็นตอนกลางวันเลยนะครับ เห็นเส้น Cutoff ชัดเจนนะครับ แสงนะครับอาจจะมองเหมือนฟ้าๆหน่อยนะครับ แต่ไปวิ่งบนถนนจริงนะครับ แสงจะเป็นขาวอมเหลืองนะครับ warm white นะครับผมช่วงสตาร์ทนะครับ อาจจะติดช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าซีนอนนะครับจะมีข้อเสียคือสว่างช้านะครับ ติดช้าตัวนี้เป็นไฟต่ำครับผม ไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ สูงครับตัวนี้นะครับควบคุมที่สวิตช์ตัวเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ปิดไฟนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับผม เรามาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับ หลายคนบอกว่าใส่ซีนอนแยงตานะครับ ลองมาดูกันครับผมอันนี้เป็นมอไซค์ด้วยนะครับ นี่นะครับไฟเปิดอยู่ปกตินะครับ นี่ครับ มองสวนไปจากหน้ารถเห็นไหมครับ เหมือนไฟไม่สว่างเลยเป็นจุดเล็ก ๆ เท่านั้นเองนะครับพ่อค้าจะค่อยๆลดระดับกล้องลงเรื่อยๆนะครับ มาดูว่าต้องอยู่ระยะไหนถึงจะแยงตานะครับ นี่ครับผม ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ต่ำกว่าโคมไฟหน้าแล้วนะครับ ยังไม่แยงตาครับผม ต่ำลงมาถึงตะกร้าแล้วครับผม ยังไม่แยงตานะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนี่ครับผม นี่ครับ ระยะบังโคลนหน้านะครับ ถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะเป็น Isuzu D-Max นะครับ ผมไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างเหลืองๆนะครับ ผมก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่เป็นซีนอนมานะครับ โคมลูกค้าเนี่ยเป็นโคมเทียมนะครับ เป็นโคมเทียมแล้วก็ เป็นโปรเจคเตอร์เดิมติดรถนะครับของโคมเทียมก็เป็นโปรเจคเตอร์มา แล้วก็ไปใส่ซีนอนมาเรียบร้อยนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า ยังสว่างไม่พอนะครับ เลยตัดสินใจมาปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่เป็น Hella V3 Gen 2 นะครับ วงแหวนนะเป็น SMD สีขาว คันนี้ใส่วงแหวนด้วยนะครับ วงแหวนตัวนี้จะเป็นการแปลงใส่นะครับ เพราะว่ารถที่เป็นโปรเจคเตอร์เดิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะใส่วงแหวนไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็พ่อค้าแปลงใส่ไปให้นะครับ เจาะรูยึดกับตามเขี้ยวเหมือน พวกฝาครอบเดิมของโปรเจคเตอร์นะครับผมวงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับวิ่งเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกตินะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายครับผม นี่ทั้งสองข้างนะครับแล้ววงแหวนตัวนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าเปิดไฟขอทาง นะครับ นี่ครับผม เคยมีลูกค้าหลายคนถามนะครับว่าเอาแล้วจะต่อเป็นไฟเลี้ยวต่อยังไงตอนอยู่ที่วงแหวนด้วยนะครับวงแหวนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต่อเป็นไฟเลี้ยวได้ทุกวงนะครับผมวงแหวนที่มีไฟเลี้ยวด้วยเนี่ยราคาจะสูงกว่านะครับก็คือจะเป็น3 step นะครับเป็น daylight daytime แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับไฟหรี่นะครับเป็น SMD สีขาวเมื่อเราปิดวงไฟเลี้ยวนะครับวงแหวนก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วเมื่อเราเปิดไฟหน้าเนี่ยวงแหวนจะ drop ลงให้ด้วยอัตโนมัตินะครับ เพื่อไปลดอัตราการแยงตาอีกนะครับผม นี่นะครับผมไฟหน้านะครับเป็น 49 วัตต์นะครับผ่านด้วยเลนส์ควบคุมแสงนะครับ Hella V3 Gen 2 นะครับเป็นเลนส์ blue นะครับตรงนี้ นี่ครับผม แบบนี้เลย นะครับ นี่เราลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตาครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับผมงานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมนะครับชิวกาวให้ใหม่โคมสนิทเหมือนเดิมนะครับเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับชิวกาวใหม่ใช้ตู้อบนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาดูไฟหน้านะครับพ่อค้าปิดฝาโปร่งแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมนี่คือแสงจาก Hella นะครับ V3 Gen 2 เลน blue นะครับตัวนี้ นะครับแสงเส้น Cutoff ขึ้นชัดเจนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับสูงครับต่ำครับสูงครับต่ำครับสูงครับ โอเคครับผมนี่เป็นแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม นอกฟิล์มนะครับผม ในฟิล์มนะครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับ Cutoff ตัดเป็นเส้นชัดเจนนะครับผมไฟต่ำนะครับสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอัตราการแยงตากันนะครับมีหลายคนบอกว่าใส่ซีนอนใส่ LED มันแยงตานะครับอันนั้นใช่นะครับแต่ว่าถ้าใส่ผ่านเลนส์ควบคุมแสงนะครับจะไม่มีอัตราการแยงตาครับผมโอเคนะครับรถวิ่งสวนกันนะครับจะไม่วิ่งสวนตรงๆแบบนี้นะครับสวนตรงๆแบบนี้คือชนนะครับรถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับ ลองมาดูครับผมพ่อค้านะครับจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดลงมาตอนนี้อยู่ระดับเดียวกับโคมไฟหน้าแล้วนะครับผม ต่ำลงมาอีกครับ ต่ำลงมาอีกครับ นี่ครับผมเกือบถึงป้ายทะเบียนนะครับถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเลยครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ นะครับวันนี้ส่งงานนะครับเป็น Kawasaki Z900 นะครับผมลูกค้านะครับมาติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED 2.2 นิ้วเลนส์ไทเทเนียมนะครับผมนี่ตัวนี้ทั้งสองข้างนะครับผมเป็น Bi-LED นะครับ ชิปคลีตัวนี้ แสงเข้มนะครับแสงเข้มคมแล้วก็ไม่ได้ขาวเหมือนกับพวกหลอด LED ทั่วไปนะครับแสงจะดีกว่า พวกหลอด LED แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ชนิดที่ไม่มีวงแหวนนะครับเน้นไปที่เรื่องความสว่างอย่างเดียวเลยนะครับผมทั้งสองข้างนะครับเป็น Bi-LED ไทเทเนียมเลนส์นะครับ ขนาด 2.2 นิ้วติดตั้งที่ Z900 นะครับเราลองดูไฟหน้ากันนะครับผม ไฟหน้านะครับของไบ LED นะครับจะเปิดปุ๊บติดทันทีนะครับจะต่างจากไบซีนอนนะครับแล้วตัวนี้คือแสงเข้มมากนะครับแสงเข้มมากคมมากไฟสูงครับผมต่ำครับสูงครับต่ำครับตัวนี้นะครับทำงานเป็นระบบไฟสูงไฟต่ำเนี่ย ทั้งคู่นะครับต่างจากระบบเดิมของรถนะครับเดิมของรถเนี่ย Z900 จะเป็นสูงข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งนะครับตัวนี้จะติดคู่เลยนะครับเป็นแบบนี้ โอเคครับผมเรามาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับหลายคนบอกว่าใส่โปรเจคเตอร์ใส่ LED ใส่ซีนอนมันแยงตาลองมาดูนะครับผมเนี่ยเรามองไปจากหน้ารถเห็นไหมครับ อัตราการแยงตาไม่มีเลยนะครับรถดูดุมากนะครับคือไฟหน้าออกเป็นจุดๆเล็กๆแค่นั้นเองนะครับตอนนี้รถจอดเนี่ยแบบตะแคง ด้านขวาเชิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันจะแยงตาไวกว่าปกตินะครับเพราะว่าไฟด้านขวาเนี่ยถูกเชิดขึ้นสังเกตดูนะครับพอเราตั้งขาตั้งนะครับเป็นปกติของมอเตอร์ไซค์ครับเวลาตั้งขาตั้ง โอเคลองมาดูครับผม พ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ระยะเดียวกับ ไฟหน้ารถแล้วนะครับยังไม่แยงตาเลยนะครับผม นี่นะครับต้องต่ำมากๆนี่ครับผม ระยะเริ่มแยงตานะครับนี่ อยู่ประมาณบางโคนหน้านะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอน นะครับงานติดตั้งนะครับทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมนะครับชิวกาวให้ใหม่นะครับตรงนี้โคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับการันตีเลยนะครับผมนะครับ อันนี้ครับส่งงานนะเป็น Toyota Vios นะครับลูกค้าไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับผมใส่รีเลย์เพิ่มช่วยไฟก็แล้วนะครับไม่สว่างตัดสินใจมาเปลี่ยนนะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับเป็น Hella V3 Gen 2 เลน blue นะครับขนาดเลนอยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับวงแหวน SMD สีขาวนะครับ พร้อมติดตั้งจบๆไปเลยนะครับสองข้างแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับวงแหวนตัวนี้นะครับจะเป็น2 step ด้วยนะครับ จะเป็น2 step คือ เราเปิดไฟหรี่นะครับวงแหวนก็จะติดมาแบบนี้นะครับ เมื่อเราเปิดไฟหน้านะครับวงแหวนจะ drop ลงด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้ดูก่อนนะเป็นไฟหรี่นะครับวงแหวนเป็น SMD นะครับสีขาวไม่ผิดกฎหมายวิ่งเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับในกล้องเนี่ยมันจะออกฟ้าๆนิดนึงนะครับแต่มองด้วยตาขาวแน่นอนนะครับ ตอนลูกค้าเห็นในรูปก็คิดว่ามันจะฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ขาวแน่นอนนะครับตัวนี้ ไม่ผิดกฎหมายครับผมโอเคครับผมเปิดไฟหน้าครับ เมื่อเราเปิดไฟหน้านะครับวงแหวนจะหรี่ลงนะครับทำให้อัตราการแยงตาเนี่ยลดลงค่อนข้างมากนะครับผม แสงไฟหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ Cutoff ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยนะครับผม แสงเข้มๆคมๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูอัตราการแยงตากันนะครับหลายคนบอกใส่ซีนอนเนี่ยมันแยงตานะครับ แต่ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ครับผม รถนะครับเวลาวิ่งสวนกันนะครับจะสวนกันบริเวณด้านขวานะครับผมจะไม่วิ่งสวนตรงๆนะครับตัวนี้พ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้กล้องนะครับอยู่ ระดับเดียวกับโคมไฟหน้าเดิมแล้วนะครับ นี่ครับผม ต้องต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมนะครับถึงจะมีอัตราการแยงตานะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเลยครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับตัวนี้คือไฟต่ำนะครับไม่แยงตาแน่นอนครับผม โอเคครับผมงานติดตั้งนะครับทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมและชิวกาวให้ใหม่นะครับโคมสนิทเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมการันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับทั้งสองข้างนะครับผมแบบนี้เลย ใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับฟิล์มรถลูกค้านะครับอยู่ที่
ครับผมนี่คือกันนะครับผม
60% นะครับลองมาดูกันนะครับผม อันนี้แสงจากในฟิล์มนะครับสว่างไม่ต่างกันนะครับอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับไฟสูงนะครับยกขึ้นสว่างไกลทั้งซอยแน่นอนนะครับไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลนะครับอันนี้ไฟสูงจากในฟิล์มตัวรถนะครับ ไฟสูงนอกฟิล์มตัวรถนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ Cutoff เข้มเข้มคมคมแบบนี้เลยครับผมโอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งนะครับดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์ครับหลังสวนเสือศรีราชานะครับผมช่องทางการติดต่อนะพ่อค้าจะขึ้นไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับสามารถทักหาโทรหาพ่อค้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ